ส,นนสบายดีวันนี้ก็จะพากันไปเที่ยวเบิ้งตลาดเนาะคับวันหน้าพรวิไลที่ตาม,มันได้ที่ช่องยูทูบเบอร์พรวิไลแซ่ลพาเที่ยวกสทเวียดนามตลาดตลาดวันนี้เขพากันมาเลาะเที่ยวตลาดเป็นบรรยากาศตลาดตอนเศร้าและที่เป็นอะก็ยานที่เก็บ ภาพบรรยากาศม,มาสู่กันเบิร์เนาะพ่อหน้าเนาะแม่นแล้วไปเบิ้์กันเลยตัดส่วนเมะเกี้ยงเด้อส่วนมะเกี้ยงซื้อได้เนาะผู้ใดต้องการเนี่ยสร้างได้เลยนี่แหละว่าเป็นพ่อค้าขายต้นมะเกี้ยงแหละ สอดตลอดเห็นอีกแล้วมูทุกเรื่องอีกแล้วต้นแปดแสนไปไนดะ้ต้องการซื้อได้ต้นหนึ่งแปดแสนจะมากนิ้วคุ้มนูไหมคู้ม,มาเบิ้งนี่กะปิดเอาปิดเอางามงามนี่ต้นน้อยๆอ,ยอ่เป็นอะไรน,อน้องคนาพรวิไลลังจากสัมภัทธ์รสชาติคมาเกี้ยงมุ้นชื่มาเลยโออแซ่บไลย Nó xóm là sếp sếp đi xăm xăm mặc nào mặc nào ý vậy xem có mặc nào ý vậy xem có mặc nào ý vậy xem có mặc xem có mặc nào ý vậy xem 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 หนึ 1> 1่งซุปโล่สองห้าพันแล้วก็อยู่ตลาดแตอยู่คนอื่นโมโหเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตลาดตัวนี้ตัวนี้เราจะวางไข่เครื่องเต็มเดี่ยวแกมทางนี่เป็นชุดลุ่มหมดแหละตลาดแล้วก็ทางในนี่ก็จะเป็นตลาดตนก็จะพา,าไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งกาอกเอิม่กมกำ เเป็นห้ามาขายเครื่ไก่อมกอ8 0 0ต้องปาเป็นกี่ไก่ไก่ีอ80,000หน้าเมาซื้อมาเลือกเรานกอันหนึง80,000พี่น้องปากไก่อต้งเ็บไไ่ขต้าเ็น่บทไกไ่อ8เกี8 0 0 0น

ก่อนสิบแผนเนี่ยก,ก็ตลาดค่ายกับบ้านเราพี่น้องเลยค่าไค่กันที่เป็นค่ายชิมเน,นั่ยนะคไขยกันพี่นอ้องระบบวันนี้นดีเนาะบรรยากาศดีมากับนายเนาะโอ้ธรรมดาอะมาละ มาเท huh? uh. euh ี่ยวพาเที önem, mm, ่ยวให้ใต้ให้ลิขให้ลิขสังพัดสดเลยดีลิขดีลิขดีลิขอะที่เป็นบรรยากาศของบ้านเพนงามงามงามอ้ยก็มีพี่น้อง ส่วนหลายมาตลาดรอขึ้นฮอดแถวเทิงนี้ค่อนข้างว่าย่างไม่อยากปยเป็นปันใดเด้อพี่น้องเด้อเออผมว่าฮันเบียร์หลายพอดเก่งต่อไปก็จะเป็นปลาแห้งพี่น้องส่วนปลาแห้งอยู่ต่เครื่องทาน,นี่ก็ะชิมว,ว่าเนี่ยสมบัติขาไข่จึงจึงบุช นี่ยขจะเป็นบอนไข่ส่งเป็นทักกาดหัวกระลำปลอกกระลำปีหัวหมักเด่นหอมบอัวหัวที่ใครท่านนี้นจะเป็นบอนไข่ส้ไข่ปลาได้่ยเข้าวโจ๊ดสบายดีเจ้าชิมเจ้าขายปาลาไนะข่ยใกล้เลย โอ้ยโอ้ยมันากาศสดๆเลยพี่น้องสดดิบๆเลยไก่ไก่ทอดปีใหม่ในเครื่องเคลื่อนเนี่ยไก่ทอดปีใหม่คือเคลื่อนเป็นลายก็จะเป็นต้นไม้ประดับงามนี้ใช่น้องงามหลายเด็ดล้วนเป็นดอกไม้ไม้ปานเจียอะไรนะดอกไม้สดด้วยนะ ก็แม่นดอกไม้ยางมุกแม่นเนี่พี่นก,กไม่จะแท,ท้นี่แหละดอกไม่เจี้ยเออดอกไม่อันธรรมศาตร์ไดเลยนะี่นะงามไม่ลีค่ายคือเจี้ยคือเป็นดอกไม้สดนะงามงามเดบโซนขายไก่พี่นกะ กแก้วก่อนเล็ก่อนกลาโอ้บรรยากาศก็ขึ้นขแบบึ้นแรงเลยข้างในนี่ก็จะเป็นตลาดเด็กห่อหลายนายจะมีงานเนาะทำไมบรรยากาศดอกศิลอ์ ครบถ้วนนมีบัดมาก็มีพี่น้องเลยแมวก็มีนะสบายดีโอ้อันนี้ก็มีมาน้อยขายเลยพี่น้องแล้เป็นตับแพงเลยเก้าเดือนมีเงินที่ซื้อไปปล่อยเนาะนไม่อยากตัวใหญ่ก็มีแมีวเมวอยู่หันพี่น้องเลย à cất tay cất tay cơm đi tay cơm đi đâu đi đâu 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 đi đâu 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 อ,นนอ,อันนี้เขาก็ได้ซาบำรุงสุขภาพไปเตไปสอนพ่อกับแม่ส่วงผักกินเต้ดกดหมูป่าเหรอต้นหมูอ่ะขายอนี้ขายไหมเอ้ย 250. สองแสนห้าซาสามห่ออร่อ โอ้ข oh, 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 pues ัดเลยไปชิมแต่ว่าอยู่หันถึกกว่าอยู่อยู่หันศาหัึกกว่าเครื่องไฟฟ้าไหนแม่หม้อต้มน้ำไหนเป็นเอิมเป็นหม้อของเข้าเป็นอันนั้นนี่ค้องางก็ึกาย นายสลีเขาแข่งจอนายมุ่งเป้าสนใจนายวีรพัตรสนใจนะจะได้นายคีบคีบคลีบคีบมีเงินไปตัดเสื้อไปเลี้ยงโอ้อยู่เงินเขามาน้อยให้สองตัวอยู่เลี้ยงอยู่เงินก็ะถิกอยู่เนี่ยโอ้ได้ไป มาเอามาปั่นให้ตัวนึงไหมเมื่อเอาเอ้ยคนไหขายกุ้งกุ้งฝอยก็มนี้ <c oughs> เอาจะได้เก็บภาพบรรยากาศสำนีก่อนเด้พออี่น้องเ้อเพราะว่า